อู้ งงไปหมดแล้วเฮียอะไร
เพราะนี้ไม่มีใครเลย อังสมิสมิสวัสดีนะสวัสดีค่ะ
น้องรักระดับไหน ฮะ
เราไปดีกว่า อย่านะอย่าจับอย่าจับตรงนั้นไป
ไปไหน ไปไหน มึงจะไปไหน
อยู่ตรงนี้
ผู้หญิงหน้าด้าน
อยู่ข้างๆหัวใจ
คอ
อ๋อ อ่านออกได้แหละ อ่านออกได้เลย
อ่านไม่ได้หรอก
โอเคโอเค งั้นก็ชั้นนี้โอเคพร้อม เสียงสาววิ น่าสนุกมากซื้ออะไร ฉันอ่านออกนะซื้อแผ่นเกมนิดนึง มี กดถูกด้วย ไงวะ เยอะ อืมคือ อืมอือฮึ อือฮึเข้าใจความรู้สึกกิบบุรีแล้วอือฮึ อ่ะไม่ออก แต่ว่า โอเคโอเค หลายเกมเลย อ่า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 เข้าไป อืมไง นี่ดูพี่โดดอันที่เมื่อกี้เนี่ย Oh my god อา what is มันมีคำว่าวัดด้วยเหรอ โอเค ไม่คือ มันสอนเหรอวะ อืม ที่ไหน อ่า อ่าหน่อยนะคะก็ เออ อ่ะไอ้สัตว์กลับมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต้อง รีบออกไปจากที่นี่ใช่ไหม เอ่อ ไอเราก็จำไม่ได้ แต่เสียงพี่ไอโจนะอืมดี มันถูกคนปะวะ อ่าโอเค อ่ะมันจะเวลาจะมารับหรืออะไรประมาณนี้ อือฮะก็งงเล็กน้อยนะคะทุกคน ออกยังไง กลัวผีอะ ขอเจออยู่ตรงนี้ถ้าผีจะมาเจอนั่น โอ้จะไปทางที่คนอื่นไม่ไปกันนะ <laughs> อย่าฝันว่างนจะทำคุณจดเกมนะคะ ไม่ให้อ่านด้วยอะไรกันเนี่ย อ่านดูด้วย อืม แก จ๊ะ ไม่ใช่แกฉันสิ เกิดมาเลย นี่ไงได้แล้ว สำรวจให้ทั่วๆนะทุกคน ไม่ควรสำรวจไม่ทั่วหรอก โอ้ชอบหลงทาง กลับไปทางเดิมไม่ได้ โอเคค่ะ อ่าฮะ สำรวจไม่ครบขออภัย ล็อกนะคะเดี๋ยวผีก็เปิดเองนี่แหละ ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนะ อ่า เปิดคลิปพี่ๆแล้วแหละ จะเปิดเราได้ไงหรออืมไปซิสองสี่รอแหละ ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนกันนะแต่มันจะไปทางที่คนอื่นไม่ไปกัน <laughs> ไม่อยากให้จบ chapter ดีๆ X O O X อ๋อสำรวจเขาถามว่าจะสำรวจไหมหรือเปล่า มีกับแบบนี้สำรวจสิจ้ารออะไร เจอผีได้เลยว่ะสำรวจแบบนี้ อืม อืม สยองอุ้ยทุกคน แปลกนะจ๊ะ มาสิจ้ามาสิ ลงใจ เอ้าไม่ออกมาเป็น เสียใจ มันจบเกมยังไงเนี่ย เกือบพลาดแล้วมั้งล่ะ อ๋อ น่ากลัวไหมเกมเนี่ย กดจำสแกร์ ไม่มีอะไรหรอกเนี่ย โอ้ โหเป็นสิ่งที่ในเกมเนี่ย แต่ไม่สบายแต่ก็ได้สบายคนหนึ่งคนนี้ไม่ได้ อืมแต่มันไม่บอยอะไรเลยอ่ะ ไม่เป็นคนที่ดูคลิปจบแต่ลืมในเรื่องอืม คลิปแต่ลืมเรื่องตลอด เฮ้ย ห้องหน้าเข้ามาโหตัวละครอย่างหลอนดูเดิน น่าจะเข้าไปพักให้มี ถ้าเป็นองุ่นองุ่นไม่ออกมาองุ่นจะนอนข้ามวัน เลยเลยไปเลยนะคะ จะไม่ให้จบ chapter ดีๆเนาะ มันมีกี่ชั้นเนี่ย ต้องกลัวคำสวยตรงนี้กล้าได้ด้วยเกมเนี้ย เดินไปเดินมา เดี๋ยวจะข้ามตอนที่เข้าประตูเลยเนาะเจอของอะ ทุกคนคะ ขอจบเกมนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คือว่าน่ากลัวเกินไปแล้ว บาย